มื้อนี้ มาเว้าถึงการ ย้ายข้อมูลนะครับ ย้ายข้อมูลก็ มีลักษณะสองแบบนะครับ ย้ายไปเบิด แบบหนึ่งนะครับ แบบที่สอง ย้ายไป แต่ว่าก็ต้นฉบับก็ยังอยู่นะครับ อัน แบบที่สองนี่ก็คือว่า คล้ายๆกับคัดลอกนั่นแหละครับคัดลอกไป แต่ว่าต้นฉบับก็ยังอยู่แต่ว่าต้นฉบับนี้เราสามารถที่ลบได้นะครับ เราย้ายไป เบิดแล้วแต่ว่า ต้นฉบับก็ยังอยู่เราก็สามารถกดลบได้เบิดนะครับพี่น้อง ผมขอแนะนำให้พี่น้องย้าย แบบ คัดลอกนะครับเป็นดีที่สุดนะครับ เฮา เผื่อว่า เฮาย้ายไปแล้วมันจักสิไปบ่ไป นั่นนะครับ เฮาไปเบิ่งซะก่อน ให้เฮามั่นใจซะก่อนว่า มันไปหรือบ่ไปเฮาไปใส่เครื่องอื่นเบิ่งก่อนว่ามัน ย้ายสำเร็จหรือบ่สำเร็จนั่นนะครับ บัดนี้พอย้ายสำเร็จแล้วเฮาก็จังมาลบต้นฉบับออก ให้เบิดนะครับ ก็บ่มีปัญหานะครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องไปย้ายแบบมัน ตัดไปเบิดเลยนะผมเคย พ้อมาแล้วนะพี่น้อง ผมไปถ่ายผมไปช้อปปิ้งมาเนาะ ถ่ายรูปมาหลายๆแม่นบ่ บัดนี้ย้ายแบบตัด ไปวาง ย้ายไป SD บัดนี้ย้ายพอย้ายไปปั๊บ แล้วก็ไปเปิดเบิ่ง ก็บ่มีหยัง ระบบมันก็บ่ทำงานครับมันก็เลยเสีย เวลาของเฮานะครับเฮาไปถ่ายรูปมานะครับถ่ายคลิปมา ครับ ย้ายแบบตัดนี่คือว่า มันก็ตัดไปลางเที่ยมันก็ จักสิไปบ่ไปแม่นบ่ล่ะ มันก็หายไปเบิดทั้งต้นฉบับ ทั้งไหนใน SD การ์ด ก็บ่มี นั่นล่ะปัญหามัน มื้อนี้ ผมขอแนะนำให้ย้ายแบบ คัดลอกนะครับคัดลอกไปซะก่อน นะครับ พอคัดลอกแล้วก็ไปเปิดเบิ่งซะก่อน ว่ามันไปบ่ไปก็จังมาลบต้นฉบับออก มาคัดลบออก ลบออกให้เบิดนะครับถ้ามันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวสิมา บอกวิธีการย้าย ครับย้ายแบบตัดเลยนะครับ ก็ได้นะครับผมตัดไปเบิดเลยลองเบิ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราใช้ memory card ก่อนนะครับ ครับพอใส่เมมโมรีการ์ดแล้วเราก็ เปิดโทรศัพท์ขึ้น หน้านี้แล้วนะครับเราก็เข้าไปไฟล์ครับ คำว่าไฟล์ครับ กด นะครับ นี่นะครับ เข้ามาหม่องนี้แล้วนะครับ มันก็มี รูปภาพวิดีโอนะครับ เสียง เอกสารต่างๆนะครับเฮาสิย้าย วิดีโอนะครับ กดนะครับ นี่นะครับ เฮาสิย้าย ไปหมดเลยนะครับ ลองเบิ่งนะครับ วิธีการย้ายไปหมดนะครับ คือว่าตัดไปนะครับ กด3จุดบนนะครับ เลือกทั้งเบิดนะครับ นี่นะครับ พอเลือกทั้งเบิดแล้ว เฮาก็มากด3จุดอีกนะครับ นี่เฮาก็อ่านเบิ่งให้ดีนะครับ อ่านเบิ่ง ย้ายแล้วก็คัดลอกแล้วก็เพิ่ม ในรายการโปรดนะครับย้ายไปยังโฟลเดอร์นะครับ เฮาจะย้ายไปแบบใดนะครับ แบบคัดลอกนี่ก็คือว่าแบบ ต้นฉบับก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไปคือกันไป SD card คือกันนะครับ แต่ว่าต้นฉบับก็ยังอยู่ เฮาก็ค่อยลบออกทีหลังก็ได้นะครับ พอเฮาฮู้ว่าเฮาย้ายสำเร็จไปแล้วเฮาจั่ง มา ลบออกทีหลังนะครับพี่น้อง ถ้าว่าเฮาสิย้ายแบบตัดไปเบิดเลยลองเบิ่งนะครับ มันสิสำเร็จหรือบ่สำเร็จก็ลองเบิ่งนะครับ ย้ายแบบ ย้ายไปนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมาขึ้นหน้านี้นะครับ เบิ่ง ล่างสุดนะครับพี่น้องมันก็ว่าที่จัดเก็บ นะครับ แล้วก็ การ์ด SD การ์ดนะครับ เฮาจะย้ายไปแบบใดเฮาก็กด SD การ์ดนะครับ นี่นะครับพอเรากดไปแล้วมันก็ขึ้นมาหน้านี้ เราก็กดอีกนะครับ นี่ก็ คือว่าย้ายตัดไปเบิดเลยนะครับเพราะว่า มันสิไป SD การ์ดนะครับ แล้วก็ต้นฉบับที่บ่มีนะครับในเครื่องเฮามันก็จะไปเบิดเลยนะครับ เฮาก็ลองเบิ่งนะครับ กำลังย้ายนะครับ ย้ายแบบตัดไปเบิดเลยนะครับพี่น้อง แต่ลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดว่าถ้าซิมการ์ดทำบ่ดี มันก็สิเสียไปเบิดนะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เอาก็กดย้อนไปนะครับ มานี่ประมาณหน้านี้แล้วนะครับ มันก็มากดเช็คเบิ่งนะครับ ว่ามันจะไปยังบ่ไปนะครับ นี่นะครับ ก็คือว่าในท้องภาพเฮานะครับ ในคลังภาพเฮามันก็ไปเบิดแล้วนะครับ มันบ่มีนะครับ บ่มีภาพยังนะครับ นี่แสดงว่าไปเบิดนะครับ พี่น้อง ย้ายลักษณะแบบนี้เขาเอิ้นว่าย้ายตัดไปเบิดนะครับ อยู่ในเครื่องของเฮานะครับ ถ้าเกิดว่าย้ายแบบที่สองนะครับ แบบคัดลอกนะครับ มันก็จะยังต้นฉบับก็จะยังอยู่ แต่ว่าพี่น้องก็สามารถลบได้นะครับ แต่ว่านี่ย้ายอันแบบที่หนึ่งนี่คือว่าย้ายไปเบิดนะครับ พี่น้องก็ถือว่าสำเร็จแล้วก็เดี๋ยวก็มานี่ก็มีแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ
อันพี่น้องแน่บนเรื่องฟ้า บ่แม่นมันขี้มูกจุจีนะครับ เป็นโดรนน้อยๆกำลังบินอยู่ข้างบนครับพี่น้อง